เป็นไงบ้างวันนี้ที่ได้รับของ
ใช่เซอร์ไพรส์มากเลยคือเรามาถึงเขาก็รอกันแล้วค่ะแล้วก็เอาดอกไฮเดรนเยียมาให้เราสีม่วงประมาณม่วงอย่างนี้แล้วก็มี
เซอร์ไพรส์
เหมือนเป็นถุง เยอะมากเหมือนกับเขาเอามาแจกทีมงานนะคะเตรียมไว้เป็น50ถุงเยอะมากก็มีกระเช้าผลไม้มาแจกทีมงานแล้วก็ให้ตัวมิวด้วยเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะไม่เคยเจอแบบว่ามีมาเผื่อทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝากนิกกี้ด้วยใช่มีของฝากนิกกี้ด้วยที่สำคัญ
อื
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็เพิ่งได้เจอเขาครั้งแรก
ม อืมรู้สึกไงบ้างเจอพวกกระท่อม
ประทับใจมากค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เหมือนแบบเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอเขาตัวเป็นๆปกติจะเห็นแต่ใน
ชาวบ้าน
Facebook ใน Instagram ว่าใน Facebook ไม่มีใน Instagram
มี Facebook ก็มี
แล้วเขา Facebook มีเหรอแต่ไม่เคยดู
อืม อืม
แล้วเขา ก็ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้พี่โป๊ปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวพี่โป๊ปน้อยใจน่ารักมากแฟร์ๆ
อืมอืม อืมอืมโอเค